ป๊าเป็นคนเดาเก่ง
จ้องอะไรอยู่
ทำไมป๊าให้ไข่ดาวสองฟองไม่เหมือนกันอ่ะเขากับแฉะก็ต้องกินเหมือนกันดิ
ไม่เกี่ยวเลย
เนี่ยเดาถูกซะด้วย อุ๊ย ไข่ดาวไม่สุกเหมือนที่หนูชอบนี่
ใช่ หนูกับลูกค้าคนเนี้ยชอบอะไรเหมือนกันนะ
เฮ้ย เหมือนกันเลย
ป๊ารู้ได้ไงเนี่ย
บางคนชอบความพิเศษ
อันนี้ก็ถูกต้อง ว้ายพอกินเหลือ อันนี้ป๊าพลาดละขอเก็บหน่อยนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
บางคนเนี่ยก็อยากเก็บสิ่งที่ชอบไว้กินตอนสุดท้ายนะ
อ้าว ถูกเฉย ป๊าเดาใจคนได้ไง ว่าชอบไข่แบบไหน
ไม่ได้เดา แค่เข้าใจว่าทุกคนมีสิ่งที่อยากได้ไม่เหมือนกัน แม้ว่ามันจะเป็นเรื่องง่ายๆ แค่ไข่ดาว
ไม่เข้าใจ
นึกภาพตามไหม มือเนี่ยคือไข่ขาว ส่วนไข่แดงที่อยู่ตรงกลางเนี่ยคือสิ่งที่อยากได้ เอ๊ะ มาส่องฟ้าทำไม
ป้าได้มาส่องหนูทำไม
เพราะ KRUNGSRI เราเข้าใจ ชีวิตที่อยากได้ไม่เหมือนกัน KRUNGSRI ชีวิตง่ายได้ทุกวัน